สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทที่เก้านะคะ ก็คือเส้นสัมผัสวงกลมจะต้องตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมที่จุดสัมผัสค่ะ ค่ะอันดับแรกเลยนะคะ เราต้องการพิสูจน์ว่า มุม โอ พี คิว เนี่ยจะเท่ากับ เก้าสิบ องศาค่ะ มุม โอ พี คิว เนี่ยจะเท่ากับ เก้าสิบ องศาค่ะ ก็จากรูปนะคะเราจะเห็นได้ว่า โอ คิว เนี่ย โอ คิว เนี่ยจะเท่ากับ โอ อาร์ บวก บวก อาร์ คิว ค่ะ ส่วนของเส้นตรง โอ คิว นะคะ จะเท่ากับส่วนของเส้นตรง โอ อาร์ บวกกับส่วนของเส้นตรง อาร์ คิว ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะได้ว่า ส่วนของเส้นตรง โอ คิว นะคะ จะมากกว่าส่วนของเส้นตรง โอ อาร์ ค่ะ ก็คือเส้นนี้นะคะจะมาก จะมากกว่าส่วนของเส้นตรง โอ อาร์ ค่ะ เนื่องจาก เนื่องจาก โอ พี เนี่ยจะเท่ากับ โอ อาร์ ก็คือเส้นนี้นะคะจะเท่ากับเส้นนี้ค่ะ ก็คือรัศมีของวงกลมนั่นเอง ดังนั้นนะคะ โอ คิว มากกว่าส่วนของเส้นตรง โอ คิว เนี่ยมากกว่าส่วนของเส้นตรง โอ พี นั่นคือ ระยะทาง จากจุด จากจุด โอ ไปยัง จุดใดๆ บนเส้นตรง เอ บี จะยาวกว่า ยาวกว่าระยะทาง จากจุด O นะคะ จากจุด O ไปยังจุด P นั่นเอง ฉะนั้น ส่วนของเส้นตรง โอ พี นะคะ เป็นส่วนของเส้นตรงที่สิ้นสุด ทำให้ได้ว่า ส่วนของเส้นตรง โอ พี นะคะ ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง เอ บี จึงสรุปได้ว่า มุม โอ พี คิว เนี่ย เท่ากับ เก้าสิบ องศาค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่ เก้า ในเรื่องของทฤษฎีบทวงกลมค่ะ สวัสดีค่ะ